ฝรั่งมันทิ้งแหวนเธอ
อ่าท่านผู้ชมครับนะตอนนี้ก้าวทันโลกของเรานะครับอยู่ในงาน OTOP City สองพันยี่สิบสาม นะครับ
รูปถ่ายรูปถ่ายรูป มวยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งดีเดี๋ยวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยโจจันกันทางทั่วกรุงประมาณนี้อ่ะเพลงต่อไปจัดมาก่อนเลยฮะวันนี้เพลง
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้เราอยู่หน้าเวทีนะครับน้องไรอันนะครับมาโอ้โหนี่นะครับแฟนคลับเอฟซีเยอะมากเลยนะครับโอ้โหนี่นะครับด้านหลังเนี่ยครับ
เร็วๆเยอะ จัดมาครับเพลงต่อไป ขอบคุณมากครับแม่ครับ อ่ะสำรวย
น้องไรอันของเรานะครับเป็นเวที OTOP City แห่งนี้นะครับปีสองพันยี่สิบสาม
อ่ะค่อยๆค่อยๆ
โอ้โหเรียกว่านี่นะครับเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับเนี่ยรอบๆเนี้ย แฟนคลับเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมโอ้โห
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นละจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาอื่นละจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครกันลืมง่ายโชคร้ายจะได้ความซื่อเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันและจะดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ โทรมาทุกคืนอะรักคนอื่นละจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอกช้ำและพี่จึงกินเหล้า
โอ้โหท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่แหละครับ
ยิ่งเมาแสนเมา
คนเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมแม่นี่แหละครับ
ใจเราก็ยังระกำ
เรียกว่า
เมาเหล้าทีเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชุ่มก็ชา
เราเข้าไม่ติดเลยนะครับในงานวันนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าน้องไรอันของเรามานะครับ
เมา รักพูดไม่ออก
โอ้
เมื่อโดนหอกน้ำตา
ยเยอะจริง
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครอาช้ำใจ มา เข้าเวรรอ ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ด นึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำ น้อง
ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ